สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ พอดีล่าสุดครับทางฝั่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ เพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์ผ่านเพจส่วนโตเพิ่นครับพี่น้องนะครับ บอกว่าคอนเฟิร์มรายการช่อง Workpoint ซั่นพี่น้องนะครับ คอนเฟิร์มแล้วหนึ่งรายการนะครับ แล้วคุณจะเห็นผมบนหน้าจอทีวียาวๆถึงสิ้นปีเลยนะครับ ขอบคุณครับ ท้าทายมาก ประสบการณ์ใหม่ๆนะครับพี่น้องนะครับ ลาวก็ออกมาโพสต์แบบซี้ครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่ลาวออกมาโพสต์ไม่ถึง 10 นาทีครับพี่น้องนะครับ แฟนๆ FC นะครับ กดไลค์เกือบหมื่นครับพี่น้องนะครับ แล้วก็คอมเมนต์เกือบ 500 คอมเมนต์ครับผม ยังบ่ถึง 10 นาทีเด้พี่น้องนะครับ แล้วก็ต่างฝ่ายต่างยินดีนะครับพี่น้องนะครับ ยินดีกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ปังอีหลีครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่ FC นะครับได้เห็นโพสต์นี้แล้ว ต่างคนก็ออกมาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายครับพี่น้องนะครับ บางท่านก็บอกว่ารอติดตามค่ะ เลิศมากค่ะนะครับ บางคนก็บอกว่าคนดีมีแต่สิ่งดีๆวิ่งเข้าหานะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งบอกว่าปังมากจ้านะครับ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งว่าข่าวดีจริงๆ ได้เห็นหน้าตลอดและนะครับ อีกท่านหนึ่งบอกว่าแบบซี้นะครับพี่น้อง อีกคนหนึ่งบอกว่าว้าวว้าวนะครับ แล้วก็แฟนคลับอีกท่านหนึ่งก็บอกว่าจัดไปหนักๆผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งบอกว่ายอดเยี่ยมมากค่ะ เก่งที่สุดเลยนะครับ แล้วก็มีคนหนึ่งนะครับ บอกว่าจัดไปเลิศๆปังๆนะคะนะครับ แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งบอกว่ายินดีด้วยนะคะ บททดสอบผ่านไปแล้วค่ะ ต่อไปนี้ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆนะคะนะครับ แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งบอกว่า คนดี ชีวิตก้าวหน้ายิ่งๆขึ้นไปค่ะนะครับ พี่น้องนะครับ แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งบอกว่าคำสาบานเริ่มเห็นผลอีกครั้งหนึ่งแล้วเด้อจ้านะครับ พี่น้องนะครับ หลายท่านก็ยังจำคำสาบานได้อยู่ครับพี่น้องนะครับ บางท่านก็บอกว่าเลิศจึ้งมาก ยาวๆไป ถ้าเราทำดี ซื่อสัตย์จริงใจ เราจะอยู่ในวงการนี้ได้อีกนานๆ สู้ๆค่ะนะครับ บางท่านก็ให้กำลังใจนะครับ พี่น้องนะครับ ช่อง Workpoint นะครับ พี่น้องนะครับ แต่เราหากบ่ได้ลงรายละเอียดนะครับว่าเป็นรายการเกี่ยวกับหยังครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าหนุ่มอ๋องก็น่าสิคิดว่าเป็นคอมเมนเทเตอร์ครับพี่น้องนะครับ จั่งที่ลาวได้ แจ้งไว้ก่อนหน้านี้นะครับพี่น้องนะครับ น่าจะเป็นแบบสั้นครับพี่น้อง แต่ว่ารายละเอียดมื้อใดวันใดนี่ยังบ่ทันได้แจ้งมานะครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารอัปเดตมาอีกรอบนึง เดี๋ยวหนุ่มอ๋องสิเอามาแจ้งให้ทุกคนได้ทราบนะครับพี่น้องอีกรอบนึงครับผมนะครับ คลิปนี้หนุ่มอ๋องก็เอาข่าวมาอัปเดตครับ เป็นข่าวสารดีๆ จากฝั่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับพี่น้องนะครับ คลิปนี้หนุ่มอ๋องก็ลาไปก่อนครับ ฝากกดติดตามช่องหนุ่มอ๋องไว้ครับผมพี่น้องนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ